นะคะ เย็นตาโฟจานโปรดนะคะ เป็นเมนูโปรดของเราเลยนะคะ ทุกคนคะ ก็จะมีแบบปลานะคะ เป็นปลาค่ะ ทุกคนเป็นลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาเส้นนะคะ แล้วก็ต้มใส่ด้วยกันนะคะ กับเครื่องปรุงของน้ำเย็นตาโฟนะคะ ก็เป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวค่ะ แต่ว่าเราจะใส่ซอสนะคะ ซอสมะเขือเทศค่ะ นี่เลยจ้ะทุกคนคะก็ชิมดูก่อน รสชาติกลมกล่อม ต้มลูกชิ้นให้สุกก่อนนะคะทุกคน น้ำเย็นตาโฟนะคะกำลังเดือด ทานร้อนๆนะคะ ทุกคนอาหารเนี่ยร้อนๆจะดีมาก ใช้ได้ใช้ได้ เย็นตาโฟเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาเส้นนะคะ ลูกชิ้นปลาแล้วก็ปลาเส้นค่ะ เสียงอีกบ้านค่ะ ทุกคนกำลังตอกไข่ ตีไข่ หลังจากที่เส้นเย็นตาโฟนะคะ เส้นใหญ่โฟเนี่ยเราลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนะเราก็จะเอาน้ำเย็นตาโฟที่กำลังร้อนๆนะคะ ที่กำลังเดือดอยู่เนี่ยนะคะ ทุกคนก็เอามาเทราดเลยจ้ะนี่เลยค่ะนะนี่คือน้ำเย็นตาโฟของเรานะคะว้าวเป็นยังไงบ้างสีสันสุดสุดๆเลย นี่เลยค่ะ ใหญ่โฟของเราจ้าทุกคนเมนูเย็นตาโฟของเราเนี่ยรสเด็ดมากเลยนะคะ เมนูโปรดช่วงเย็นค่ะ อาหารมื้อค่ำนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ ถ้ากรณีว่าเราชอบเผ็ดนะคะ เราก็ปรุงรสค่ะทุกคนปรุงค่ะน้ำพริกนะคะ เราชอบหวานนะ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงค่ะ เย็นตาโฟเข้ากันอยู่นะคะ กับน้ำตาลนะคะ เท่านี้ก็พอค่ะ สำหรับมื้อค่ำนะคะ ทุกคนคะมาทานเย็นตาโฟด้วยกันค่ะ วันนี้เนาะเราก็มี เส้นใหญ่ค่ะ ใหญ่เย็นตาโฟค่ะ ทุกคนใหญ่โฟนะคะ แล้วก็มีผักนะคะ มีผักเพื่อที่จะรับประทานใบเขียวนะคะ ผักใบเขียวก็จะเป็น สลัดแก้วค่ะ ทุกคนสลัดแก้วนะทานกับเย็นตาโฟเนี่ยอร่อยมากนะคะ ก็จะมีถั่วงอกด้วยนะคะ ทุกคนคะ มาทานด้วยกันจ้า